สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเปลี่ยนกระถางให้ชะพลูเด้อจ้ะ นางจะได้เปลี่ยนดินนำเพราะว่าดินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจ้า ตอนนี้รู้สึกว่าพวกนางจะสูงโยกเยก แล้วดินก็หน่อยในกระถางเบิ่งดูพุ่นน่ะ มันเลยบ่ค่อยงามปานใดมันยาวพร้อม ดูดินน้อยหน่อย กระถางมันแคบ บัดทีนี้ต้องเปลี่ยนให้นางใหม่จ้ะ จะได้ งามขึ้นจักหน่อย ดินหน่อยก็บ่ดีเด้อล่ะ มันบ่พอ เพราะว่ามันต้นใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้ที่ว่ามีงามอยู่สามกระถางแหละที่งามกว่าเขานะ อันนี้ถางที่สี่ ถางที่สี่นางก็ดินพอเพียงอยู่ กำลังแตกไอ้เครืออหย่างเท้าเครือเด้เนาะ เดี๋ยวมันเท้าเครือออกมาเนี่ย ดูกระถางนี่ดู ถางนี่แฮงบ่งามหลายนี่ ตะกี้นึกว่าถ้าสิตายมันเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้คือกัน กำลังแทงยอดขึ้นมาพุ่นน่ะ สิเปลี่ยนให้เป็นกระถางหน่อยอันนี้ เอาหมู่นี้ใส่กระถางใหญ่ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เดี๋ยวจะลงมือเฮ็ดเลยจ้า เดี๋ยวจะเริ่มลงมือเลยเด้อจ้า อันนี้กระถางใหญ่แล้วเขาเดี๋ยวใส่ต้นคุ้มไม่หลายเถอะ ดูใบมันเหลืองเด้อนี่ สงสัยมันจะดินหน่อย เราใส่ปุ๋ยให้มัน มันน่าจะเค็ม ค่อยว่านะ ดูกอมันดูพุ่นน่ะ <laughs> กอมัน ยามมื้อเว็นมันเฮ็ดบ่ได้ อันแดดมันร้อนแหม ตอนนี้อากาศกำลังดี เดี๋ยวดึงออกกัน เอ้ย ก็แน่นแต่ว่า แม่กางเกง เปลี่ยนเบิดเลย ไป เดี๋ยวใส่ดินใหม่ให้ เดี๋ยวใส่ดินใหม่ให้นะ อันนี้ก็ดินใหม่ใส่ลงไปแล้ว เก่งเปลี่ยนหมดเลยจ้า เดี๋ยวจะใส่อันดินใหม่ให้นางด้วยจ้ะ ใส่ดินใหม่ให้นาง อันนี้แตกไหลดีๆเขาเอิ้นไหลมันดอกบันไดลึก เท้าแตกไหล อุ้ยดินเฮียดีเถอะวะ แตกไหล เดี๋ยวค่อยกดลงให้ ไหลมันไออ้อมลงขี้ดินที่หลัง เสร็จแล้วจ้ะหนึ่งกระถาง อันนี้เดี๋ยวจะดึงอันหน่อยออก อ๋อมันเป็นอย่างนี้ โอ้มันยาว เดี๋ยวก็เฮ็ดให้มันพันที่หลัง เดี๋ยวจะดึงอันนี้ออก ไปใส่กระถางหน่อย เพราะว่ามันเหงาบ่หลายอันนี้ โอ้มันมีอัน เหงาอยู่ดีๆนี่ตัวทุกคน โอ้แทงนอ เดี๋ยวเปลี่ยนดินให้พวกนางอีก อันนี้จิต กระถางที่สองแล้วเด้อนี่ ดูมันยาวหลายมันก็ล่มเนาะ เพราะว่าไว้ในบ้านแต่ว่าไหลหลายหลายพุ่นน่ะมันแทงนอแทงไหลอ่ะ แล้วก็ดินใหม่ใส่ให้นาง เราหาไม้มาค้ำ หรือบ่จั่งซั้นก็ เดี๋ยวถ้าอากาศร้อนอีหลีก็สิตัดซ้ำใหม่ อันยาวๆตัดออกซ้ำ แต่ละมื้อ ปลูกอย่างละอันนั้น อย่างละแบบละอย่างเด้เนี่ยอย่างละแบบ งานสวนกระจุกกระจิก ถ้ามักปลูกนะ บ่แล้วเป็นจักเที่ยดอก หมุนเวียนไปอยู่สีแหล่ ชะพลูไทย ในฮอลแลนด์ในต่างแดนพุ่นตัว <laughs> อยู่บ้านเราปลูกง่ายๆเด้เนาะปลูกแล้วมันก็เท้าไปทั่วเลยแตก เนาะอยู่บ้าน อยู่นี่แล้วโอ๊ยปลูกยาก หน้าหนาวก็ต้องเอาไว้ในบ้าน ได้แล้วสองกระถางจ้า สองกระถางแล้ว เฮ็ดของคำที่หลัง เปลี่ยนต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้กระถางที่สาม โอ้ ดีดึงแหน่นเถอะวะ เลยสิหักเว้ย แม่ แน่นเปี้ยเลยวะ โอ้ ดึงเงินจะบอก มันก็บอกว่า คือแน่นจังสิ ทำไมไม่ออกเลยจ๊ะเธอ เออ ปาทีโทกระถางมันหน่อยมันคับเลยวันนี้เนาะ กะว่า ดูคนน่ะ โอ้ยงวยงวย งวยใช่แล้ว ใส่ดินใหม่ได้หลาย มันสิได้งามๆสิตัว ลมแฮง อันนี้บ่ต้องไอ้เปลี่ยนกระถางดอก กระถางมันงามอยู่แล้ว แค่เพิ่มดินให้นาง มันกำลังแตกหน่อดีอันนี้ ใส่ดินใหม่ให้นางเพิ่ม ใส่ดินเพิ่ม แต่งสวยให้นางเดี๋ยวมันก็สวยแต่แหละเนาะ กินก็ยำแหนมเด้อแซ่บซะฟู กินยำแหนม มีบักหอยอยู่บ่ได้แกงใส่หอยเด้ นี่กระถางนี่ แค่เพิ่มดินนี่เสยง่ายเนาะ บ่ต้องเปลี่ยนยากเลย กระถางหน่อยน่ะก็บ่ต้องเปลี่ยนเด้น่ะ แค่เพิ่มดินให้นางพรวนดินให้นาง อย่านะ แต่งสวยให้นาง แข็งลง เอามาวางทับ ถางนี่ก็เรียบร้อย แต่งสวยให้นางอ่ะ เหลืออีกอันนึง อันนี้ดู อันนี้บ่ค่อยงามเลย ขี้หายกว่าหมู่ เดี๋ยวต้องใส่กระถางหน่อยๆเอาอันนี้ เดี๋ยวหากระถางก่อนจ้ะ ละกระถาง ปลูกใส่กระถางเนี่ย โอ้ย ไหลมันตัวนี้ เอาใส่ลงไป เสียดาย ถ้าซื้ออยู่นี่น่ะ เขาก็มีคนไทยไอ้นั่นขายเด้จ้ะ เพาะขาย กระถางน้อยๆน่ะ 600 700 พุ้นเด้ แพงนะ เพราะว่าเขาบ่เฮ็ดขายดอก เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถางทั้งเบิด เดี๋ยวค่อยแต่งสวยให้นางเรียบร้อยแล้วจะถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนกระถางให้ชะพลูก็เพิ่มดิน แต่งสวยให้พวกนางจ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ พุ้น เดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นบัดทีนี้ เหลือแต่หดน้ำ แล้วก็ยกเข้าไปในตู้ อันนี้อันด้านหลัง งามบ่ แต่งสวยให้พวกนางแล้วงามบ่จ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปต่อไปถ่ายมาให้เบิ่งใหม่อีกอย่างอื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในเด้อจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า